สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มนะคะ อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ หนูยิ้มตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูยิ้มจะพาเพื่อนๆไปดูหนังสือจินดามณีเล่มแรกของไทยกันเลยค่ะไป โอ้จินดามณีฉบับพระโหราธิบดี สมัยกรุงศรีอยุธยา แบบเรียนเล่มแรกของไทย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรง ราชานุภาพ ทรงอธิบาย ไว้ในบันทึก สมาคมวรรณคดี ปีที่ 1 เล่ม 5 พุทธศักราช 2435 ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา มีพระราชดำรัสสั่งให้พระโหราธิบดีแต่งหนังสือจินดามณี และหนังสือพระราชพงศาวดารขึ้นด้วย ว่าพวกบาทหลวงฝรั่งเศส เมื่อแรกเข้ามาสอนศาสนาคริสต์ในพระนครศรีอยุธยานั้น ได้มา ตั้งโรงเรียนสอนหนังสือให้แก่เด็กไทยด้วย ดังนั้นทรงเห็นว่าถ้าฝ่ายไทยไม่เอาเป็นธุระจัดบำรุงการศึกษาและเล่าเรียน ให้รุ่งเรืองก็จะเสียเปรียบฝรั่งเศสได้ จินดามณีนับเป็นบทแบบเรียนเล่มแรกของไทย ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายและได้คัดลอกใช้ต่อเนื่องกันมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ทั้งยังเป็นต้นแบบในการแต่งแบบเรียนไทยในสมัยต่อมาอีกด้วย ของจริงเลยตื่นเต้นมาก
เป็นไงคะลูก
ขนลุก
ขนลุกเหรอรู้สึกยังไงคะ
ดีใจ ได้เจอแล้ว เคยเจอแต่ในละครทำไมมาดูใหม่มากเลยอ่ะ